โอเค สวัสดีนะคะ มันก็พบกันอีกแล้วนะ ก็อยู่กับเกม อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาอันนี้ก่อน ก็แบมเพิ่งกลับมา มาอัดคลิปเนาะ ก็จะเก่งๆนิดนึง ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย ก็ โอ๊ย ก็ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวแบมอาจจะทำการปรับเปลี่ยนอะไรนิดนึง อ่ะ แล้วก็มาอยู่กับเกม Fashion Dream ถ้า อ่ะ ออกเสียงไม่ค่อยถูก เออ อ่ะ อ๋อ เดี๋ยว นั่นแหละ ก็ถ้าผิดก็ขอ ขอโทษด้วยนะคะ ก็ ก็แบมเล่น อันนี้ก็ก้อยแหละ เออ ก็ โอ้ ก้อย <laughs> ก็เล่นนานแล้ว เอ๊ะ เล่นได้ไม่กี่วันเนี่ย คือแบบ ด่านเนี้ยแบมผ่านไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวด่านนะ เออ ด่านเนี้ย <coughs> มันผ่านไม่ได้อ่ะ ทำไงดี แม่งว่า เล่นเท่าไหร่ไม่เคยได้ เดี๋ยวเรามารับ อันนี้ดีกว่า กิน <coughs> ตอนที่แบมเห็นน่ะ ตอนที่เขาให้ลงทะเบียนใช่ปะ แบมคิดว่าเป็นเกมแดนนะ เพราะว่ามันคล้ายๆกับเกมที่แบมเล่นน่ะ เป็นเกมเต้นน่ะ เต้นจีนน่ะ อืม นั่นแหละ เกมโปรดของแบมเลยแหละ <laughs> ก็นึกว่าเป็นเกมแดนซ์เชอะที่แท้ก็แฟชั่นเอง ไม่เป็นไรหรอก เกมแฟชั่นก็ดีแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเกมเต้นอ่ะ แบมอาจจะปวดแขนก็ได้ถ้าเกิดแบมเต้นอ่ะนะ <laughs> อืม ถึงไหนแล้วปะ <laughs> นั่นแหละ ก็จะเก่งๆนิดนึง ทำตัวไม่ค่อยถูก <coughs> อันไหนอ่ะ โอเค แบมรู้ ทุกคนว่าแบมเสียงเด็กปะ ขนาดอายุสิบเก้าแล้วนะ บอกเลย แห้งอุตส่าห์หยุดไป ไม่เป็นไรหรอก เชิบ รับของรางวัลนะครับ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวแบมจะไป ไหนลองซิว่าถ้าอัดคลิปเราเล่นอ่ะ มันจะเป็นไง อันนี้ทีมครั้งนี้ บลาบลาบลา ขี้เกียจอ่าน งั้นก็ข้าม เพราะว่าแบมอ่านแล้วก็ นี่ก็ งดงามเป็นผู้ใหญ่ ก็จะมีชุดเป็นแบบนี้ก็ ไงดีวะ รองเท้า แฟชั่นมีไหมอะ ดูดิว่าจะผ่านหรือเปล่า ผ่านยากเย็นเหลือเกินน่ะ พอแบบแต่ด่านต่อไปแล้วอะ โอเค เฮ้อ เริ่มตัวแล้วเริ่มพูดคำหยาบแล้วนะ <laughs> หยอกครับ อืม อ๋อเห็นปะแพ้เลย รู้สึกว่าคำพูดแบบก็เปลี่ยนไปนะนี่ หรือว่าตัวเองพยายามแบบ เหมือนตอนอัดคลิปแรกๆเห็นปะโอ้โหแพ้เลย ไม่เป็นไรแพ้ก็แพ้ <coughs> แบมจะไม่เปิดเสียงให้นะ เพราะว่า เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ เอ่อ ช่อง YouTube แบมติดลิขสิทธิ์หลายรอบแล้วไง เดี๋ยวกลัวมันพัง กลัวแบบ เขาแบบแบนอะ แบบไม่อยากจะเสียช่องนี้ไปอะ พูดไม่ชัดเองอะ <laughs> เพราะว่าแบม สร้างช่องนี้มานานแล้วไง ถ้าเสียก็คือแบบ ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยอะ อืม บอกเลยว่า จะไม่มีชีวิตอยู่หยอก อืม อืม ใส่อะไรไปแล้วนะ ใส่หางใส่อันนี้ไปก็ได้ หรือมันไม่ตรงตามสเต็ป เนี่ย ใส่เยอะไปก็ไม่ดี <laughs> ขอลองใหม่แล้วกัน ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอประทานโทษด้วยนะ เสียงพัดลมมั้ง มันดัง อ๋อ ทำไมไม่ได้ที่หนึ่ง งั้นออกอ่ะ เอ้ย อย่าเพิ่ง งานก็ไม่ได้ <laughs> โอ้ย เอาไงดีแบบไหม งั้นออก เห็นป้าว่าผ่านด่านนี้มันคงยาก คนอื่นเขาผ่านไป หลาย หลายด่านแล้วนะ ก็แบบอยากได้อันเนี้ย รีสอร์ท อยากรู้อะ ขอรับรางวัลแป๊บ รับทั้งหมด เดี๋ยวแบมจะมาขอพรให้ เหลือสิบเอ็ดวัน ได้อะไรรองเท้า ก็จะได้ระดับด้วยนะ แล้วเศษสีม่วงๆสองอันนี้มันใช้ทำไมอ่ะ เดี๋ยวไปดูในกระเป๋าก่อน อืม อืม กดรับ เศษอันนี้ไว้ทำไมอ่ะ อ๋อ อะไรวะ เพชรสีม่วง งั้นก็เปิดต่อ หืม ได้อะไรมา เดี๋ยวหน่อยสิ ได้แหละ วัด โอ้ ตั้งห้าดาว หรือเปล่า โอ้ย เปิดทีละอันอะ ดีแล้ว จะได้สุ่ม อืม โอเค อาจจะมีเสียงรถหรือพัดลมนิดนึงนะ ทำไมเมื่อยแขนจังเลย <laughs> แต่ทรงผม อ๋อ เสร็จ เศษสีม่วงๆอ่ะ มันจะได้มาจากอันสุ่มนี่ โอเค รับรางวัล เค้กก็น่าจะเอาเป็นแบบ อ่า เพิ่มพลังมั้ง แปมว่าจะอัดตั้งแต่เปิดแล้วอะ แต่ว่าไม่มีเวลา แล้วอีกอย่างพออัดคลิปที่ไรมันก็แบบชอบมีอะไรมากวนตลอด อืม เข้าใจปะ เอ้ย เหมือนพูดอยู่คนเดียว <laughs> โอเค งั้นก็เอาไว้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเพื่อ อืม แบมก็อยากอัดนานนะ แต่ว่า <coughs> แฮมเดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ ยิงตองตองอยู่ด้วย <laughs> ก็ ปองปองตองตองเออ ก็ งั้นก็ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวมาอัดใหม่เนาะ ไม่พร้อม <laughs> บาย